สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ ในวันสุดท้ายของการเรียนรู้ในหน่วย สัตว์น่ารักค่ะ ก่อนหน้านี้เราเรียนกันไปหลายเรื่องมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องของสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ป่านะคะ แล้ววันนี้คุณครูแพรนะคะจะมาให้ความรู้กับเด็กๆ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ บ้านใครเลี้ยงสัตว์ตัวไหนบ้างคะ มาบอกคุณครูให้ฟังหน่อยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่า ว่าสัตว์เลี้ยงคืออะไร แล้วมี สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์เลี้ยงบ้างค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่คนเลี้ยงเอาไว้เพื่อประโยชน์ต่างๆ เช่น เลี้ยงเอาไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้ใช้งาน หรือเลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร เราไปดูประเภทของสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างแรกเลย สัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่น สัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่น เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้คลายเหงา เอาไว้ดูเล่นแก้เหงาเวลาเราอยู่ที่บ้าน ได้แก่ ปลาสวยงาม สุนัข แมว เป็นต้น บ้านของเด็กๆ มีสัตว์เลี้ยงประเภทไหนกันบ้างคะ ประเภทที่สอง สัตว์เลี้ยงเอาไว้ใช้งาน เราจะนำสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ใช้ทำงาน ได้แก่ ม้า ใช้เป็นพาหนะในการขี่ ควาย เลี้ยงควายเอาไว้เพื่อใช้ในการไถนาเป็นต้น หรือสุนัข เราใช้สุนัขในการเฝ้าบ้านให้เรานั่นเอง สัตว์เลี้ยงประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ ได้แก่ ไก่ เป็ด วัว และหมูค่ะ เนื้อไก่นะคะ เราสามารถนำไปรับประทานได้ รวมถึงไข่ไก่นะคะ ก็สามารถนำไปประกอบอาหารเช่นไข่ดาวไข่เจียวได้ เนื้อเป็ดก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถนำเนื้อเป็ดมารับประทานและนำไข่นะคะ มาทำอาหารได้ ส่วนวัว เราจะใช้นมจากวัวนะคะ นำมาฆ่าเชื้อ ทำเป็นนมให้กับเด็กๆได้ดื่มกันนะคะ ส่วนเนื้อวัวก็สามารถนำมารับประทานได้ และ อย่างสุดท้ายก็คือเนื้อหมูนะคะ เราก็นำเนื้อหมูมารับประทานได้ หรือนำไปขายเลี้ยงไว้ขายที่ตลาดนะคะ สร้างอาชีพให้กับเราได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามาดูลักษณะของสัตว์เลี้ยงประเภทต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ แมว แมวเป็นสัตว์ที่มีสี่ขา แมวออกลูกเป็นตัวนะคะเด็กๆ แมวก็จะมีหลากหลายสีสันมากมายเลย บ้านของใครเลี้ยงแมวกันบ้างคะ อาหารของแมวนะคะ ก็ได้แก่ หนู ปลาทู อาหารเม็ดและอาหารเปียกนั่นเอง ที่อยู่อาศัยของแมวนะคะ ก็จะอยู่ที่บ้านแมวนะคะ อาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ หรือบ้านของใครมีบ้านแมวเอาไว้นอกบ้านก็ได้ค่ะ แมวร้องยังไงคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ ไปฟังเสียงแมวร้องกันดีกว่าค่ะ ต่อมา สุนัขหรือหมา บ้านของเด็กๆคนไหนเลี้ยงสุนัขหรือหมาบ้างคะ สุนัขนะคะ มีสี่ขา ออกลูกเป็นตัวเหมือนกับแมวเลยค่ะ สุนัขและแมวนะคะ ก็จะเลี้ยงลูกด้วยนม อาหารของสุนัขนะคะ ก็จะมีข้าว หรืออาหารเม็ดและอาหารเปียกค่ะ สุนัขนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในบ้านคน หรือบ้านของสุนัขที่อยู่นอกบ้านค่ะ เอ เด็กๆ ตอบคุณครูแพรได้ไหมคะ ว่าสุนัขร้องยังไง ถูกแล้วค่ะ เราไปฟังเสียงร้องของสุนัขกันเลย สัตว์ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ปากแหลมๆ มีหงอนสีแดงนะคะ แล้วก็มีขาสองข้าง เขาเรียกว่าไก่นั่นเองนะคะเด็กๆ ไก่เป็นสัตว์ที่มีกี่ขาเอ่ย ถูกต้องนะคะ ไก่มีสองขา ไก่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ส่วนอาหารของไก่ก็จะมีข้าวเปลือก ธัญพืชต่างๆ แล้วก็ไส้เดือนนะคะ เด็กๆ ลองไปฟังเสียงไก่กันดูค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าไก่อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ไก่นะคะก็จะอาศัยอยู่ในสุ่มไก่นะคะ หรือว่าเล้าไก่นั่นเองค่ะ สัตว์ตัวต่อไป ใครตอบคุณครูได้บ้างคะว่าคืออะไร ก็คือ เป็ดนั่นเองค่ะ เป็ดนะคะ ปากของเขาก็จะมีลักษณะที่แบนๆนะคะ ไม่เหมือนกับไก่นะคะ เพราะว่าไก่ปากจะมีลักษณะที่แหลมนะคะ ส่วนเป็ด ขาของเขาก็จะแบนนะคะ แล้วปากของเขาก็จะมีลักษณะที่แบนๆ เป็นสีเหลืองนะคะ เป็ดมีหลากหลายสีมากเลย ตัวอย่างที่คุณครูแพรเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเป็ดสีขาว แล้วก็เป็ดสีเหลืองค่ะ เป็ดนะคะมีสองขา ออกลูกเป็นไข่ อาหารของเป็ดนะคะก็คือปลาตัวเล็ก ธัญพืชต่างๆ แล้วก็ข้าวค่ะ เด็กๆลองไปฟังเสียงเป็ดกันดูดีกว่าค่ะ เป็ดนะคะก็จะอาศัยอยู่ในเล้านะคะ หรือบางทีก็จะอาศัยอยู่ที่หนองน้ำนะคะ เขาจะลอยตัวอยู่บนหนองน้ำนะคะ แล้วก็ขึ้นมานอนในเล้าเป็ดนั่นเองค่ะ สัตว์ตัวต่อไป ตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า วัวนั่นเองค่ะ วัวนะคะ มีสี่ขา ออกลูกเป็นตัวนะคะเด็กๆ แล้ววัวก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เพราะเขามีนมนั่นเอง วัวก็จะทานหญ้าเป็นอาหารนะคะ หญ้าสีเขียวๆนะคะ ก็เป็นอาหารโปรดของวัวเลยค่ะ วัวร้องยังไงคะ อ่า วัวนะคะก็จะอาศัยอยู่ในคอกวัวนั่นเองค่ะเด็กๆ วัวนะคะก็จะมีหลากหลายสีเลย บางตัวนะคะก็จะมีสีพื้นเป็นสีพื้นน้ำตาลนะคะ หรือเป็นสี เทาอ่อนๆ หรือบางตัวก็จะเป็นตามตัวอย่างที่ครูแพรให้ดูนะคะ มีสีขาวแล้วก็มีสีดำแบบนี้ค่ะ สัตว์ตัวต่อไป หมูนั่นเองค่ะเด็กๆ หมูนะคะ เป็นสัตว์มีสี่ขา ออกลูกเป็นตัวนะคะ แล้วอาหารของหมูนะคะก็คือ กล้วย มะละกอ ผักสดต่างๆนะคะ ที่เขาเรียกว่ารำ รำนั่นเองนะคะ หมูก็จะอาศัยอยู่ที่คอกหมูนั่นเองนะคะ เด็กๆ เราไปฟังเสียงหมูกันดีกว่าค่ะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะ อ่า เด็กๆเดาถูกไหมคะ ม้านั่นเองนะคะ ม้านะคะมีหลากหลายสีเลย แต่ม้านะคะเป็นสัตว์ที่มีกี่ขาเอ่ย อ่า ม้ามีสี่ขานะคะ ออกลูกเป็นตัว อาหารของม้านะคะก็จะมีหญ้า แล้วก็พืชต่างๆนะคะ ม้าร้องยังไงคะเด็กๆ ไปฟังเสียงม้ากันดีกว่าค่ะ ม้าก็จะอาศัยอยู่ในคอกม้านั่นเองนะคะ สัตว์ตัวต่อมาค่ะคือ อ่า ควายหรือกระบือนั่นเองนะคะ ควายมีสี่ขา ออกลูกเป็นตัว อาหารของควายนะคะก็คือหญ้านะคะ ควายจะอาศัยอยู่ในคอกนะคะเด็กๆ เราไปฟังเสียงควายกันดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะ ปลานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นปลาที่อยู่ในโหลไหมคะ อ่า ปลาเป็นสัตว์ที่มีครีบนะคะ ครีบที่ใช้ในการว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีหางเพื่อใช้ในการว่ายน้ำเหมือนกันนะคะ ปลาจะหายใจทางเหงือกนะคะ เด็กๆ ออกลูกเป็นไข่ค่ะ อาหารของปลาก็จะมีสาหร่ายนะคะ หรือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ เอ เด็กๆคะ ปลาร้องได้ไหมคะ อ่า ปลาร้องไม่ได้นะคะ เด็กๆ เพราะว่าวงจรชีวิตของปลาอยู่ในน้ำนะคะ เขาก็จะไม่มีเสียงร้องนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการป้องกันอันตรายจากสัตว์ค่ะ สัตว์นะคะ เขาก็จะมีอารมณ์ที่โมโหหงุดหงิดได้นะคะ ถ้าเราไปเล่นกับเขาแรงๆ หรือไปเล่นกับเขาไม่ถูกวิธีนะคะ ก็อาจจะได้รับอันตรายจากสัตว์ต่างๆได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆนะคะ เลี้ยงแมวหรือไปเจอแมวที่อยู่ตามข้างถนนนะคะ แล้วเด็กๆลองไปจับเขาไปลูบเขาแล้วเด็กๆไปโดน หางของเขาหรือไปดึงหางของเขาเนี่ย ก็อาจจะทำให้แมวเนี่ยข่วนเด็กๆได้ใช่ไหมคะ หรือสุนัขก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไป ถ้าบ้านเราเลี้ยงสุนัขเอาไว้แล้วเราไปจับ หรือไปเล่นกับเขาแรงๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาตกใจแล้วก็มาทำร้ายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปดูตัวอย่างอันตรายที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ประโยชน์ของสัตว์ที่มีต่อมนุษย์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นอาหารของมนุษย์ค่ะ ตัวอย่างเช่นไก่นะคะ หรือเป็ด รวมถึงหมู วัวนะคะ สัตว์เหล่านี้ให้อาหารกับเรานะคะ เนื่องจากที่คนนะคะก็จะนำไข่ของไก่หรือเป็ดนะคะ เอามาประกอบอาหาร แล้วเราก็ทานรับประทานเนื้อนะคะ เนื้อไก่ เนื้อเป็ด เนื้อหมูนะคะ หรือเนื้อวัวนะคะ เรารับประทานเพื่อการดำรงชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาประโยชน์ของสัตว์ด้านต่อมาก็คือการที่เราเห็นไหมคะ ใช้ควายหรือกระบือในการไถนาปลูกข้าวนะคะ หรือเด็กๆเห็นรูปผู้หญิงขี่ม้าไหมคะอ่า ในสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะใช้ม้าเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปที่ไกลๆแทนรถนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์บางประเภทก็สามารถนำมาใช้เป็นแรงงาน และใช้เป็นพาหนะให้กับเราได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือการเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นและคลายเหงานะคะ ก็จะมีสัตว์บางประเภทที่สามารถเลี้ยงไว้ดูเล่นและคลายเหงาได้ อย่างเช่นปลา สุนัข แมวนะคะ เราสามารถเลี้ยงเอาไว้แก้เหงา ทำให้เรามีความสุขได้นะคะ
รับความรู้กันมาแล้วเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงมีกี่ประเภทเอ่ย สัตว์เลี้ยงก็แบ่งด้วยกันสามประเภทนะคะได้แก่สัตว์เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ใช้งานและสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นอาหารค่ะแต่ส่วนใหญ่บ้านของเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ดูเล่นนะคะอย่างเช่นสุนัขแมวหรือปลาสวยงามนั่นเองค่ะบ้านใครเลี้ยงสุนัขบ้างคะ โอ้ยกมือกันเต็มเลยนะคะถ่ายคลิปหรืออวดภาพของสัตว์เลี้ยงเด็กๆมาให้คุณครูดูในกลุ่มไลน์ด้วยก็ได้นะคะเอาละค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นเกมการศึกษาค่ะคุณครูแพรมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยไปเล่นกันเลย
เกมวันนี้ที่ครูแพรนำมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ มีชื่อเกมว่าทายอาหารสัตว์ค่ะ เกมจะเป็นยังไงนั้น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สัตว์ตัวแรกวันนี้ที่เราจะมาให้เด็กๆได้ทายอาหารของเขากันนะคะ นั่นก็คือ โอ้โห ตัวอะไรนะคะ นอนหลับสบายเลย แมวนั่นเองนะคะ แมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เอาไว้ดูเล่น แมวมีสี่ขานะคะ เด็กๆ แต่เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาหารโปรดของเจ้าแมวคืออะไรนะระหว่างข้อที่หนึ่ง ปลาทู หรือข้อที่สอง ไก่ทอด เอ เด็กลองคิดดูสิคะ ถ้าคิดออกแล้วเอามือจิ้มไปที่ที่คำตอบเลยค่ะ ข้อหนึ่งเลขหนึ่งหรือข้อสองดีคะ จิ้มหรือยังเอ่ย เฉลยก็คือ ปลาทูนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ แมวชอบกินปลามากๆเลยค่ะ เด็กๆ เราไปดูสัตว์ตัวต่อไปกันเลย สัตว์ตัวนี้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงไว้ดูเล่นเหมือนกันค่ะ อยู่ในโหลสวยงามเลยนะคะ นั่นก็คือปลาน้อยนั่นเอง เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าปลาจะต้องมีครีบแล้วก็มีหาง แต่ปลาทานอะไรเป็นอาหารคะระหว่างข้อที่หนึ่ง ข้าวเปลือก หรือข้อที่สอง สาหร่าย ติ๊กตอก จำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้เอานิ้วนะคะ จิ้มไปที่คำตอบเลย ข้อหนึ่งหรือข้อสองคะ แล้วคำตอบก็คือ เย้ ข้อที่สองนั่นเองนะคะ ปลาชอบกินสาหร่ายเป็นอาหารนะคะ ต่อมา สัตว์ตัวต่อมาค่ะ โอ้ นั่นก็คือ ม้านั่นเองนะคะ ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ใช้แรงงานนะคะ แต่ม้าเนี่ยชอบทานอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ ระหว่าง ข้อที่หนึ่ง ปลาตัวเล็กๆนะคะ หรือข้อที่สอง หญ้าสีเขียว เด็กๆว่าม้าชอบทานอะไรคะ ชี้เลยค่ะ ระหว่างเลขหนึ่งหรือเลขสองดีนะ ม้ามีสี่ขาชอบทานอะไรเอ่ย แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เย้ หญ้านั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เกมทายอาหารสัตว์ที่ครูแพรนำมาฝากเล็กๆน้อยๆก็จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ หนังสือการบ้านของเราจะเป็นหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าเจ็ดค่ะ เปิดไปหน้าเจ็ดนะคะ มันจะเป็นให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทยตามรอยปะนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดูจะมีรอยปะตัวเลขไทยนะคะ เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ จะมีตัวเลขทั้งหมด หนึ่งถึงยี่สิบ เป็นเลขไทยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้ครบทุกตัวนะคะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะเด็กๆ เสียดายจังเลยค่ะเด็กๆกับสาระความรู้ในวันนี้ที่จะต้องจบลงไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครูได้มอบหมายเอาไว้ในคลิปนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้ทำเราไม่ได้ส่งมาคุณครูก็ไม่สามารถที่จะประเมินผลงานของเด็กๆได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว สัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าจะเรียนรู้เรื่องอะไรติดตามชมนะคะ